เมืองที่เราอยู่ตอนนี้ชื่อว่าเมืองตินิดาสนะครับ เป็นเมืองที่อยู่ตรงกลางหรือว่าภาคกลางของประเทศคิวบา เมืองนี้ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองที่เก่าแก่ที่สุดของคิวบา ทำให้เรายังคงเห็นสภาพบ้านเรือและก็ถนนหนทางที่เขาอนุรักษ์เอาไว้นะครับ เพราะเพิ่งมีการฉลองครบรอบ ห้าร้อย ปีไปไม่นานนี้เอง และด้วยความที่เป็นเมืองเก่าแก่ครับทำให้เมืองนี้เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวครับ อย่างเมืองนี้ส่วนมากพี่เห็นแต่นักท่องเที่ยวเนอะใช่ไหม
ใช่ใจกลางเมืองจะเป็นนักท่องเที่ยวเยอะ
เมืองท่องเที่ยว
เพราะว่าเมืองนี้เนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวอันดับหนึ่งที่ว่า
อืม อันดับหนึ่งเลยเหรอ
อันดับหนึ่ง
อืม
คนมาเยอะมาก
มิ้นกำลังจะพาไป
ตลาดปลา
ไปตลาด เสียงจอแจอย่างนี้คล้ายๆตลาดบ้านเราเลยนะ ตอนนี้เราก็เข้ามาตลาดของเมืองตรินิดาสนะครับ ก็จะเป็นแผงล็อกๆคล้ายตลาดบ้านเราครับ แบ่งเป็น ล็อกล็อกขายอะไรบ้างแต่ส่วนมากที่เห็นตอนนี้นะครับ ของที่ขายนี่ จะเป็นผักผลไม้กล้วยมัน แตงโม โซฟาด้วย แต่ร้านนี้เนี่ยลุงนี้เนี่ย อันนี้มีถั่วแดงข้าวสารถั่วดำขายเนาะ อันนี้เป็นกระเทียมเนาะ อันนี้เปิดทุกวันเลยปะ
อ๋อเขาบอกเขาเปิดทุกวันเสาร์วันนี้แต่ว่าเราโชคดีนะที่เรามาเจอวันเสาร์
อ๋อโชคดีอันนี้เปิด อันนี้เป็นข้าวโพดนะครับ ยังไม่ได้ต้มใส่ยังไง
อ่ะเดี๋ยวที่นี่เราต้องพกถุงมาเอง
นี่คือนี่คือจริงๆเหรอ
ใช่นี่เขาไม่มีถุงให้
คือในตลาดคือไม่มีถุงให้เหรอ
ไม่มีถุงให้ต้องพกมาเอง
แล้วที่มินก็พกตลอดงี้เหรอ
มีถุงมา
อ๋อมันมันก็เลยเป็นเหตุผลที่พี่เห็นเขาถือตะกร้าอะไรพวกนั้นป่ะอ๋อ
อ่ะ ใช่เพราะเขาที่นี่เขาไม่มีถุงอ่ะหนึ่งสอง เท่าไหร่ละสาม ไอโบสามหน่อย
มันก็มีเพลงเหมือนตลาดนัดบ้านเราเลยเนาะ
ขายเบียร์
ขายเบียร์ มีหน้าคนเยอะสุดเลย สิบโมง
ตอนนี้สิบโมงเท่านั้น ซุ้มเบียร์แน่นเลย Pero ¿a qué hora es? Es las diez.
ทำไมเหรอ
เขาบอกว่าเขาดื่มเบียร์กันกี่โมงก็ได้ไม่เห็นสนใจ
เอาเหรอ เป็นเป็นวิถีเขาไม่ไม่แคร์เวลาไม่ใช่อุปสรรคของคนคิวบางานดื่มเบียร์ อันนี้ถือพวงๆนั่นเป็นกระเทียมนะครับ วิธีการขายค่อนข้างแปลกเขาห้อย ห้อยไว้ที่ตัวห้อยไว้ที่บ่าอย่างเงี้ยครับแค่กระเทียมปะ
Gracias. Hola. Ella somos de Tailandia y queremos hacer un documental sobre...
เวลา
A ver, a ver.
สูงกว่าตัวมันนี่ โอ้โห
Oh, madre mía.
โอ้
อ่านี่ cinco peso นี่ cinco peso อันนี้ห้าเปโซห้าเปโซ
นี่คือ ข้างละห้าเปโซ
ใช่ เขาก็จะเดินไปตามถนนแล้วก็เนี่ยตะโกนว่า
อืมตะโกนว่า อะไรตะโกน
¿Dónde está cebolla?
Y el ajo, la cebolla.
<laughs> No, a ver, ajo, cebolla. ¿Así? Ajo, cebolla. Ajo แปลว่ากระเทียม cebolla แปลว่า
เจอเขาตะโกนเหรอ
เออ cebolla แปลว่าหอม Ajo, cebolla.
เขาจะขายดีขึ้นไหมเนี่ย
La cebolla y el ajo.
ลาเซโวยายะ
Ajo. Ay, ajo y cebolla.
รู้สึกว่าพอมิ้นมาช่วยตะโกนขายนี่ยอดขายพุ่ง พุ่งขึ้นครับคนมาซื้อกันมากขึ้น
Chao, ¿eh?
Gracias เจ้า เวลามิ้นเดินทางไปเมืองต่างๆนี่ ชอบบรรยากาศอะไรอย่างนี้ไหม
ใช่คือจะเน้นอย่างนี้แหละส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเน้นที่
อืม อืม
ที่เที่ยวอะไรจะเน้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มีคนเยอะๆได้เข้าไปคุยกับชาวบ้านเขาอย่างเงี้ยค่ะ
รู้สึกยังไงเขาก็คุยดีเนาะรู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ย
จะชอบเป็นพิเศษ น่ารักทุกคนยิ้มแย้ม
อืม อืม
เนาะ มันก็จะเหมือน
ข้อดีของเวลาแบบ มาเดินทางแบบไม่ต้องตามเส้นทางนักท่องเที่ยวอ่ะคืออะไรบ้าง
เออ มันเหมือนเราก็จะได้เจอกับ มันเหมือนเราจะได้รู้จักเมืองนั้นจริงๆอะเนาะ
อืม
เราได้รู้จักคนรู้จักว่าเอ๊ะเขาทำอะไรกันเขาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราได้คุยกับเขาจริงๆแล้วมันเหมือนนึกว่าสุดท้ายแล้วมันดูเติมเต็มชีวิตเรามากกว่านะจริงๆแล้ว
อืม
เพราะมันเป็นมันคือมนุษย์กับมนุษย์เลยอะ
อืมไม่ใช่มนุษย์กับตัวหนังสือกับสิ่งก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ยนะ
เนาะ ใช่ ใช่มันคือมนุษย์กับมนุษย์
อืมอืม
เออมันก็จะชอบเนาะ
เหมือนแล้วมันเหมือนเวลาคุยกับเขาได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมด้วยมั้ย
ใช่ก็จะได้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยได้นู่นได้นี่มาตลอดก็จะ
อืม อืม
หลายเรื่องอะนะเราก็จะ
อืม
รู้ อะไรใหม่ๆเพิ่มเติมในชีวิตของเรานะคะ เหรอ
ซื้อที่คิวบาไม่ต้องใช้หลอดครับการ์ดแล้ว สำหรับมินนี่อาจจะเป็นนักเดินทางที่ ดูสบายสบายที่สุดนะครับ เสื้อผ้าง่ายๆ เป้เบาๆ ไม่ใหม่มากที่สำคัญรองเท้าเป็นรองเท้าแตะหูหนีบ เดินทางทั่วโลก เราเริ่มเดินทางกับมิ้นมาประมาณ สามสี่ วันนะครับ สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดเจนเลยที่ มิ้นแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของตัวมิ้นก็คือมิ้นนี่ ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นะครับ มิ้นนี่จะชอบนำตัวเองเนี่ยเข้าไปพูดคุย ไม่ว่าจะเป็นเด็กคนแก่ผู้หญิงผู้ชาย อย่างนี้เมื่อกี้นั่งอยู่กับผมแป๊บๆนี่ไปคุยกับ คุณป้าที่อยู่ตรงนู้นนะครับ
มินว่าอย่างเนี้ยมันคือการที่เราจะได้รู้จัก ประเทศนั้นๆ ก็คือการรู้จักผ่านคนที่อยู่ในประเทศนั้นๆนะเนาะ
อืม อืม
มินก็ชอบคุยชวนคุย คือพอคุยปุ๊บคนชอบเล่าชีวิตให้ฟังอะไรเงี้ย
อืมอืม
คือเขาก็จะเล่านู่นเล่านี่ฟังก็จะชอบฟังชอบ เอามาเขียน
โอ้ย
<laughs> เก็บไว้ข้อความมันเรื่องราวมาเขียนอะไรเงี้ยค่ะ
มิ้น มิ้นจะรู้ได้ไงว่าจะเข้าไปคุยกับคนนี้คนนี้มีว่าดูยังไงหรือว่าฉันอยากคุยกับคนนี้ฉันก็เข้าไปเลย
เขายิ้มให้มินส่วนใหญ่มันจะกวาดยิ้มก็ยิ้มยิ้มปีตีนกา
อืมอืมอืม อืม
ตีนกาแห่งมิตรภาพ
<laughs> โอ้พี่มีเยอะพี่มีเยอะเลย
ก็ยิ้มก็ยิ้มเข้าไปเขายิ้มตอบแล้วก็เดินเข้าไปคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืมอืม
เออใน
ทั้งเด็กทั้งคนแก่ผู้หญิงผู้ชายคุยหมด
คุยหมด
นักเดินทางยิ่งต่างประเทศเงี้ย
ค่ะ
อย่างที่มาที่นี่เขาใช้สเปน และพี่ก็ฟังไม่รู้เรื่องมันเป็นปัญหาสำหรับพี่มากเลยแล้วนักเดินทางทั่วไปถ้าไม่รู้ภาษาเขาจะเดินทางกันได้เหรอ
อืม ถามว่าเดินทางได้ไหมเดินทางได้อยู่แล้ว
อืม
แต่อาจจะได้ข้อมูลไม่เท่าสมกับเท่ากับคนที่เขาเดินทางแล้วพูดใช้ภาษาได้เนาะมันก็มันก็ต้องมีขอบเขตอยู่ตรงนั้น
อืม แต่บางคนกลัวอะไรเงี้ยภาษาก็ไม่ได้อะไรเงี้ย
อย่างอย่างมิ้นอย่างนี้ตอนมิ้นไปอยู่ตอนนั้นมิ้นเดินทางทรานไซบีเรียไปรัสเซียเนาะมองโกเลียด้วยมองโกเลียรัสเซียอะไรเงี้ยอยู่ประมาณเดือนครึ่งน่าจะให้รวมๆมองโกเลียกับรัสเซีย
อืม อืม
พูดเขาพูดภาษาเขาไม่ได้สักคำนะ
ภาษารัสเซียเหรอ
ก็ยังรัสเซียพูดไม่ได้สักคำมองโกเลียนี่หนักเลยนี่ไปเลย
อืม
สั่งอาหารอะไรไม่ได้เลยอะไรเงี้ยก็ยังก็ยังเที่ยวมาได้ก็ยังมีความทรงจำที่ดีกลับมานะคะ ก็ยังเจอมิตรภาพดีๆถึงแม้ว่าเราจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องเราก็ ใช้ภาษามืออะไรอย่างนี้ไปเนาะ
อืมอืม